ยำบ่ลูก หือ มา แม่สิเฮ็ดต้มยำให้กิน ต้มแซ่บ ต้มแซ่บกระดูกหมูเฮ็ดไป สิยากบ่ เฮ็ดส่ำเฮ็ดต้มแซ่บกระดูกหมูซื่อๆ ใส่ไปข่า ใบมะกรูดเนี่ย เก็บมาเนี่ย ใส่ไป โอ้ย ควันติ ควันแฮงพุ่นนะ ตะไคร้ อ่ะ ไว้ก่อน ตะไคร้ เนี่ย ตะไคร้ก็หั่นใส่ไปนี่ เนี่ย ตะไคร้ เขือเทศ มันสิยากกับข้าว หอมแขก หอมแดงหรือหอมแขกมีก็ใส่ไปเนี่ย มันสิยากต้มยำ เกลือ จะปรุงเครื่อง เกลือ ปรุงรส ผงนัวไปแน่ โอ้ย ลืมปลาแดก อ่ะ เดี๋ยวไปเอาปลาแดกก่อน อันนี้แหละมันสิยาก พริก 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 พริกเนี่ยขาดบ่ได้ พริกก็มาหั่นๆ ใส่โลด มันสิยากบ่ต้มยำเนาะ ต้มยำต้มแซ่บไปนะ มันเฮ็ดคือกันได้ตั๊ว ของมันบ่ยาก อยากกินหยังบอกมา น้ำมะนาวอีก บีบไปแล้ว น้ำมะนาวใส่ไป เอาใส่ตอนแล้วก็ได้เทื่อหนึ่ง น้ำมะนาวใส่ตอนแล้วอะจั่งสิแซ่บ อาจสิมาปรุงรสเบิ่ง ชิมเบิ่งก่อนจักหน่อย เผ็ด ใส่น้ำปลาแดกก่อนจักหน่อยเด้อ ต้มแซ่บยังมาใส่น้ำปลาแดกกันละ จัดไปตามใจชอบมักนั่นล่ะ ก็สิใส่พริกป่นแหน่จักหน่อยสูตรนี่ เนี่ย สูตรพริกป่นเนี่ยก็แซ่บ เคยกินบ่ ข้าวคั่ว เป็นต้มแซ่บค่ะ มาซิมเบิ่งก่อนจักหน่อย ซิมเบิ่งเฒ่า ซิมเบิ่ง แซ่บบ่ เติมน้ำปลาจักหน่อยเนาะ เนาะเฒ่าเนาะ ได้อรรถรสแล้ว ใส่ไป ผักชีฝรั่งหอมเปรย์เฮานี่ล่ะ มีหลายก็ใส่ไปหลาย แล้วก็อันนี้ก็ใส่ไปนำ แล้วแต่ไผมัก มันมีหลายก็เลยใส่ไปหลาย ใส่ไปเลยเด้อ เห็นบ่ล่ะ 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 มันสิยากหยังกะส่ำต้มแซ่บซื่อๆ นี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวใส่บักนาวอีกก่อน เสร็จแล้วเฮาสิก็ใส่บักนาวไป ใส่หมดเลย บีบไปแล้วอันนี้ นี่ล่ะ อ้าว ตักใส่ถ้วย อ่ะ ไปลูก เอาไปกินกัน อ่ะ ห่วย อยู่ผู้เดียวอีกละบ่นี่ อ่ะ กินกัน แซ่บ